ฉันไม่มากก็มันไม่ต้องการ พยายามจะฉันอยู่ ไม่ได้มันไม่เอา มันรับได้แค่นี้ ยามันยังจะไม่เอา ใส่ยาลงไปดันคาย อาเจียนออกมาซะเนี่ย มันยังดีก็ยังฉันได้หลายเยอะอยู่ แต่ มันควรจะได้มากกว่านี้ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ ได้มากกว่านี้ก็เอามากกว่านี้ได้น้อยกว่านี้ก็น้อยกว่านี้เป็นไร ธาตุดินธาตุดินจริงๆมันคืออะไร ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจริงๆมันคืออะไร ดูสิจริงๆมันคืออะไรแล้วธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุไฟ เคยเห็นจริงๆเหรอ ปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาเพราะสังขารปรุง สังขารจับมาผสมผสกัน นี่ปรากฏขึ้นมาเป็นรูปร่างแบบนี้แบบเราแบบท่านเป็นรูปต่างๆเหล่านี้ ตัวจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะ ที่ปรากฏขึ้นมาทั้งหมด สังขารโลก ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นทะเลเป็นแม่น้ำ เป็นลมฟ้าอากาศ ตัวจริงๆมันใช่อย่างนี้ไหมไม่ใช่ ใครเคยเห็นบ้างไหมธาตุดินแท้ๆเป็นไง ธาตุน้ำแท้ๆลมแท้ๆไฟแท้ๆเป็นไง มันไม่ปรากฏเป็นอะไร เป็นสิ่งที่ปรากฏท่านถึงเรียกว่าสมมุติ เกิดแต่เหตุ ธาตุแท้ของมันเป็นยังไงเป็นอะไรไม่มีผู้ใดรู้เลย ต้องอาศัยความปรุงขึ้นมา การผสมกันเข้ามา ปรากฏเป็นอันนี้ซึ่งไม่ใช่ตัวมัน ไม่ใช่ตัวดินแท้ๆ ไม่ใช่น้ำแท้ๆไม่ใช่ลมไม่ใช่ไฟแท้ๆ เป็นสมมุติ ปรากฏอาการอย่างนี้ขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาเพราะเหตุ ประเภทนั้นเหตุประเภทนี้ ตัวตนอยู่ไหนอะเนี่ย เป็นเราเป็นท่านเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเอาสิตัวตนจริงๆอยู่ไหน เมื่อมีปรากฏขึ้นมาได้ต้องมีดับได้คู่กันธรรมดา ปรากฏขึ้นมาเพราะต้องมีเหตุ เราจะทำกับข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งหา อะไรมาปรุงมาแต่งกันเข้าไป หยิบนั่นหยิบนี่ผสมผสานกันเข้าไป ออกมาเรียกว่าอาหารอันหนึ่ง กับชนิดนั้นชนิดนี้ ตัวตนจริงๆมีไหมนั่นอ่ะไม่มี เกิดจากเอานี่มาผสมนั่นผสมนั่นผสมนั่นเข้าไป นั่นเรียกว่าปรุงแต่ง สังขาร ตัวตนจริงๆของ แกง ของพิซซ่า ก๋วยเตี๋ยว ไหนตัวตน หยิบนั้นมาผสมหยิบนี่มาปรุงเข้าไปหยิบนั้นใส่เข้าไป แล้วก็เรียกชื่อสมมติใหม่ขึ้นมาอีกอันนึง ตัวตนจริงๆของอะไรมีบ้าง ถ้าไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้นมาเนี่ย ที่ว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยเป็นตัวตนของเราเนี่ยดูสิตัวตนจริงๆมันอยู่ไหนคืออะไร ดูให้มันชัดๆไหนตัวตนจริงๆ รูปนี้ประกอบด้วยกรรมเก่าส่วนหนึ่ง ประกอบด้วยจิตในปัจจุบันทำกรรมอีกส่วนหนึ่ง หล่อเลี้ยงด้วยอาหารส่วนหนึ่งหล่อเลี้ยงด้วยลมฟ้าอากาศส่วนหนึ่ง เนี่ยประกอบมาเป็นร่างกายเราเนี่ย ตัวจริงๆอยู่ไหน ไม่มีไม่มีเลย เหมือนกับข้าว จานหนึ่งกับข้าวหม้อหนึ่งในร่างกายเราแต่ละคนเนี่ย จะเกิดขึ้นมาได้เพราะเหตุนั้นเหตุนั้น แล้วก็หมดไป ดับไป มันไม่ต่างกันเลยนะ ปรุงแต่งอาหารชนิดนั้นขึ้นมาด้วยสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ปรุงแต่งให้เป็นร่างกายมาเพราะเหตุนี้เพราะสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ อวิชชาเป็นปัจจัยแต่เก่ามาสร้างกรรมนู้นกรรมนี้มานั่นส่วนหนึ่งแหละประกอบมาเป็นร่างกายนี้ หล่อเลี้ยงด้วยอาหาร ต่อยอดไปเรื่อย ต่อยอดไปถึงวันตาย ลมฟ้าอากาศหล่อเลี้ยงไว้เบียดเบียนกันบ้างส่งเสริมกันบ้าง จิต พาทำแบบนั้นแบบนี้นะ ประกอบเข้ามาเป็นร่างกาย ว่าเป็นเราเป็นท่านเนี่ย มันต่างอะไรกับปรุงอาหารจานหนึ่ง อาหารจานนั้นสำเร็จมาเพราะ ใส่ไอ้นี่เข้าไปใส่ไอ้นั่นเข้าไปประกอบด้วยอันนั้นเข้าไปผสมอันนั้นเข้าไปออกมาเป็นอาหารจานหนึ่งนี่ออกมาเป็นร่างกายเราท่านเนี่ย ประกอบด้วยเหตุเหล่านั้นเหล่านั้นเหล่านั้นและเหตุเหล่านั้น หมดไป ร่างกายนี่ก็แตกสลายไป ตัวธาตุจริงๆมันไม่ได้ปรากฏว่าเป็นอะไรเลยต้องมีสังขารปรุงอย่างเนี้ย สิ่งสมมุติ สมมุติขึ้นมาถึงจะปรากฏว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ตัวจริงๆไม่มี ตัวจริงๆไม่ปรากฏ ว่าเป็นอะไรทั้งนั้น จิตจริงๆไม่ปรากฏว่าเป็นอะไรทั้งนั้นเหมือนกัน นี่หมดสมมุติตัวจริงๆไม่ปรากฏว่าเป็นอะไรทั้งนั้น ไอ้ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเหมือนอาหารจานนั่นเองนะ จิตปรากฏอาการอย่างนี้ขึ้นมาพอใส่อันนี้เข้าไปกระทบอันนั้นเข้าไป ผสมอันนี้เข้าไป ปรากฏอาการ สุข อาการทุกข์อาการเฉยๆปรากฏความจำขึ้นมาปรากฏความสังขารความปรุงความแต่งความคิดความอ่านขึ้นมาปรากฏความรู้ความรับทราบขึ้นมา อาการ เกิดอาการสมมุติเหล่านี้ขึ้นมา ดูไป ยากหน่อยดูไป เทียบเคียงเข้าไป เทียบเคียงได้สัดได้ส่วนทั้งหมดแล้วมันถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดแต่เหตุ เหตุดับก็ดับไป เนี่ยเทียบเคียงมันถึงไม่ต่างกันเลยไม่มีอะไรต่างกันเลยสักนิดนึง ในความจริงเหล่านี้ ทุกอย่าง มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาเพราะเหตุเหล่านี้เพราะความรู้เหล่านี้ เหมือนกันโดยความจริง โดยลักษณะเหล่านี้ ไม่มีกรรมไม่มีจิตไม่มีอาหาร ไม่มีอากาศลมฟ้าอากาศมาร่างกายเหล่านี้ไม่ปรากฏเลย ไม่เกิดเลย เพราะตัวตนมันไม่มี กรรมเก่าก็มีกรรมปัจจุบันก็มีอาหารก็มีลมฟ้าอากาศก็มีมันถึงปรากฏให้เห็นอย่างนี้ อาการของกรรมอาการของจิต อาการของอาหารอาการของลมฟ้าอากาศ ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้จะเรียกว่าอะไรเนี่ย จะเรียกอะไรก็ต้องตั้งสมมุติขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เรียกว่าคนเรียกว่าสัตว์เรียกว่าต้นไม้เรียกว่าภูเขาเรียกว่าอะไรอะไรต้องเรียกสมมุติขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพราะตัวจริงมันไม่เคยมีเลยนะ ตั้งสมมุติที่หนึ่งขึ้นมาตั้งสมมุติที่สองตั้งสมมุติที่สามขึ้นมา มันหาเรื่องใส่ตัวสรุปเข้ามาเนี่ยมันหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ หาทำไมไม่มีใครอยากหาหรอกไม่รู้อ่ะ พอไม่รู้สักอย่างอวิชชาปัจจยาสังขาราแล้วต้องปรุงแล้วเนี่ย ต้องแต่งมันต้องตกแต่งมัน โดยที่ไม่ต้องตั้งใจอะไรเลยธรรมชาติมันเป็นมาแต่ดั้งเดิม ยากหน่อย เห็นยากรู้ยากหน่อย พิจารณามาตั้งแต่อาหารนั่นเอามาเทียบเคียงกันปรุงยังไงนี่เราปรุงอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวจริงมันอยู่ไหนมีไหม ร่างกายนี้มันปรุงมาจากอะไรมันแต่งมาจากอะไร อาการความสุขความทุกข์ของใจนี่มันมาจากไหนปรุงมายังไงเนี่ยเทียบเคียงไปเถอะ เดี๋ยวมันได้ความเห็นอันเดียวกัน ไหนมันแตกต่างที่ไหนเนี่ยลักษณะ เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ ไม่ต่างกันสักอย่างเดียว การปรุงแต่งหยุด พิซซ่าไม่เกิด แกงเขียวหวานไม่เกิด กับข้าวทุกชนิดไม่เกิด จิตมันหยุดก็เหมือนกัน จิตมันหยุดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน ไป